สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับน้องเป็ด ก็ background แบบนี้ก็อยู่ห้องพักนะคะวันนี้มาพักนะคะ ก็จะมาส่งเพื่อนๆเข้านอนนะคะ แต่ว่ารู้สึกอยากจะแชร์ความรู้สึกที่แบบ ไม่ค่อย ไม่ใช่ว่าไม่โอเคนะ มันก็อึนๆน่ะ เป็นไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันอึนๆ มันเหมือนแบบมีอะไรที่เราจะต้องคิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปกติจะแบบว่าฟรีสไตล์ใช่ไหม แบบชิลๆสบายๆ แต่รู้สึกว่ามันจะต้องคิดอะไรก็ไม่รู้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าต้องคิดอะไรนะ แต่มันอึนๆ มันแบบ ไม่รู้ทำอะไร หรือว่าฉันเป็นอะไรไปอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็จะ question mark ตัวเองใช่ไหม ก็เมื่อวานนี้พอดีไปส่งน้องเนาะ น้องรถตกถนนนะคะ แล้วก็มีการเคลม การทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปให้กำลังใจเขานะคะ <laughs> ก็ช่วยได้บ้าง ไม่ได้บ้างเนาะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยให้กำลังใจก็โอเคนะ แล้วก็ไปทานข้าวกันเนาะ เราก็รู้สึกถึง คิดถึงตอนที่เราเคยรถชนน่ะนะ รถชนแบบโดนอัดก๊อปปี้เนาะ ที่มอเตอร์เวย์นะคะ แต่ว่าก็รอดมาแบบปาฏิหาริย์เนาะ ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ ก็เป็นแบบชนต่อกัน 4 คัน แล้วเราเป็นคันที่ 3 ซึ่งรถคันสุดท้ายคือกระบะที่ขับมา 100 กว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นรถคันที่แบบคันเล็กอะไรอย่างเงี้ย น่าจะขาขาดนะคะ <laughs> คิดว่าน่าจะโดนอัดก๊อปปี้จริงๆอะไรเงี้ย เพราะมันแรงมากจริงๆนะคะ แล้วบังเอิญว่าตอนที่เขาชนน่ะ เขาชนเบี่ยงไปทางคนนั่งเนาะ เราขับไง เราขับไปคนเดียวใช่ไหม มันก็เลยไม่โดนเราตรงๆนะคะ แต่ว่ารถก็แบบยู่เข้ามาเลยเนาะ ทั้งๆที่แบบเป็นตัว Accord เนาะ ที่ Accord รุ่นเก่านะคะ ที่แบบเขาแข็งแรงมากนะ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกตกใจมากนะคะ ตกใจจริงๆ แบบไม่รู้ทำยังไง จะบอกพ่อดี เดี๋ยวโดนพ่อด่าไหม อะไรอย่างเงี้ย จะยังไงดี จะบอกเพื่อนไหม หรือจะไปยังไง อะไรคือความคิดมันแบบโอ้โหวกวนมากเลยนะ ตอนนั้นอะ ตอนที่เกิดเหตุนะคะ แล้วใครผิด ใครถูก ใครรับผิดชอบอะไร ประกันเราชั้นอะไร นึกออกไหม ต้องโทรติดต่อเบอร์ โอ้โห มันจริงๆนะคะ ถ้าถึงตอนที่แบบว่า สติหลุดอะนะ มันก็ทำอะไรไม่ถูกอะเนาะ แล้วไปคนเดียวด้วย แล้วแบบว่า อีก 2-3 คันเขาก็มีแบบเป็นครอบครัวใช่ไหมแล้วก็แบบเขาก็เรียกเคลมมาเคลมประกันเอ๊ะแล้วเราต้องเรียกใครว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็งงไปหมดเนาะก็เลยแบบ ก็ตั้งสตินะคะแล้วก็ทำเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรทำเหมือนแบบ ไม่ได้กลัวไม่ได้แบบอะไรแต่ในใจกลัวมากเลยนะ มันเป็นปฏิกิริยาที่แบบว่าปกติอะเนาะที่แบบ ต้อง เฉพาะหน้าให้มันจบก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากนั้นก็คือ ก็ยังทำตัวเองเหมือนกับวันที่โดนรถชนนะคือ วันที่รถชนนะคะคือแบบ ทำตัวเข้มแข็งทำตัวแบบไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันแบบ สบายฉันอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง ตอนนั้น เปิ้ลก็ รู้สึกว่าการทำแบบนั้นน่ะมันทำให้เรามีปมนะ ทำให้มีปมแล้ว มันทำให้เรา ชินกับการที่ ไม่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกอะค่ะ ซึ่งตอนนั้นคิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะไม่ได้แบบว่ามันถูกหรือไม่ถูกเนาะอันนี้มาแชร์ให้ฟังเนาะชวนให้คิดนะคะ เปิ้ลก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกเพราะเขาก็ทำกันแบบนี้ถูกไหม เราจะต้องเข้มแข็งตอนที่เราอ่อนแอ อะไรอย่างเงี้ย ถูกค่ะในสถานการณ์ที่แบบว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหาตอนนั้นเนาะคือเราจะต้อง หยุดความรู้สึก ที่มันลบทุกอย่างก่อนแล้วก็ ทำอะไรให้มันเรียบร้อยถูกไหม แต่มันจะมีกระบวนการเอฟเฟกต์หลังจากนั้น มันเหมือนเราโยนหินไปที่ก้อนน้ำ <laughs> เราโยนก้อนหินลงน้ำใช่ไหมมันก็จะมีคลื่นตามหลังมาใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นคลื่นแบบละลอกๆๆๆอย่างงี้ใช่ไหม ก็ เป็นแบบนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบเศร้าๆทำไมถึงเกิดกับฉันนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือมันเกิดขึ้นแล้วเราก็พยายามจะดับมันโดยการที่บอกไม่เป็นไรช่างมันเถอะไม่ต้องคิดถึงมันเงี้ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเปิ้ลก็ทำแบบนี้มาตลอดจริงๆ จนกระทั่ง รู้สึกว่า ลองเปลี่ยนสิเราก็ไปเจอ คลิปหรือว่าเจอแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร YouTube อะไรอย่างเงี้ยเนาะพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดถึงการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องไปซื่อสัตย์ ไม่ต้องไปทำต่อหน้าคนอื่นหมายถึงว่าเราอยู่กับตัวเองแล้วเรารู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงตอนนั้นเนาะยกตัวอย่างเช่นอย่าง เวลาเกิดเหตุการณ์รุนแรงกับเราใช่ไหม เราก็ มันเศร้าอ่ะอยากร้องไห้อย่างเงี้ย ก็ร้องค่ะ ก็ร้อง แต่รู้ว่า เราเศร้านะ แล้วเราก็ร้องไห้ร้องแล้วก็โอเคเนาะไม่เป็นไรเงี้ยก็คือมันเป็นการยอมรับความรู้สึกของตัวเองเนาะ เราหงุดหงิดก็ยอมรับว่าเราหงุดหงิด เราเสียใจยอมรับว่าเสียเรากลัวยอมรับว่าเรากลัวกลัวก็กลัวนะคะกลัวไหมกลัวเนาะ กลัวผีกลัวอะไรกลัวนะกลัวไหมกลัว พอยอมรับว่ากลัวความกลัวจะหายไป พอยอมรับว่าเศร้าความเศร้าจะหายไป พอยอมรับว่ามันทุกข์ความทุกข์ก็จะหายไป มันเป็นกระบวนการของธรรมชาตินะคะ แต่คนเราเนี่ย เราถูกสอนมาให้ ไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแล้ว มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วมันจะกลายเป็นปม เป็นปมที่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเป็นปมนะคะ แล้วเราจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ วันหนึ่งมามันระเบิด มันระเบิดออกมา แล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ก็กลายเป็น โรคต่างๆเนาะ ซึมเศร้าบ้าง โรคไบโพล่าบ้างอะไรเงี้ย คือ มันจะออกมาในรูปแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นการจัดการความรู้สึกที่สำหรับเปิ้ลเองเนาะ เปิ้ลรู้สึกว่าแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะคะ ถ้าเรายอมรับแล้วเราแก้ความรู้สึกตัวเองณตอนนั้น หมายถึงว่าเรารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนาะ ขณะเนาะ อย่างสมมุติอะเปิ้ล 2-3 วันนี้เปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลคิดถึงใครบางคนเนาะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ คนที่ เป็นแบบรักไร้เงื่อนไขเนาะ ก็ยังไม่ลืมนะคะ ก็ยังคิดถึง อยู่ๆก็คิดถึงเขา ขึ้นมา จริงๆก็คิดถึงตลอดเนาะ แต่ว่า คือช่วงเนี้ยแรงมาก หมายถึงว่า บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ย มีความคิดถึง มีความแบบ รู้สึก คิดถึงเขาขึ้นมา แล้วก็แบบ อะไรประมาณอย่างเงี้ย เราก็ยอมรับว่าเรารู้สึก ถามว่า เราจะหลอกตัวเองเหรอ เอ้ย มันไม่ได้หรอก มันก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือยอมรับแค่นั้นเองเนาะ ส่วน จะเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะคะ หมายความว่า พูดตรงๆก็เหมือนดาราคนหนึ่งนะ <laughs> สมมุติเนาะ สมมุติเราชอบณเดชน์เงี้ยเนาะ หรือว่าชอบยาย่าใช่ไหม เราก็ชอบเขาอะ แล้วเราก็มีความแบบ เออ เขาสวยเนาะ เขาน่ารักเนาะ เออ เราคิดถึงเขาเนาะ อะไรอย่างเงี้ย คือก็ยอมรับแบบนั้นก็ได้นะคะ เปิ้ลก็วางรักไร้เงื่อนไขของเปิ้ลเป็นแบบนั้นนะ ก็คือว่า ก็ยังคิดถึงเขา ยังห่วงใยเขา ยังแบบว่าส่งความปรารถนาดีไปให้เขาเนาะ แต่เขาได้รับไม่ได้รับไม่รู้นะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเรารู้สึกว่า ถ้าสามารถส่งไปให้เขาได้ก็ดีนะคะ หรือว่าถ้าเขามาดูคลิปเนาะ บังเอิญมาเจอคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกว่าคิดถึงนะคะ คิดถึงเนาะ แล้วก็ ยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืม ยังแบบว่า มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่เนาะ เหมือนกับที่เปิ้ลเจอเพื่อนๆในคลิปใช่ไหม เปิ้ลก็มีความรู้สึกดีๆนะคะ บางคนก็มาทักทายเนาะ บางคนก็มา แบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเงี้ย ดีนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ ก็วันนี้ก็มาส่งเข้านอนเนาะ ก็ อยากให้ลองมาซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองดูนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนหรอกค่ะ แค่ทำให้มันถูกต้อง หมายถึงว่าเรารับรู้ทุกขณะในปัจจุบันเนาะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ยอมรับ ก็แค่นั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ปลดปล่อยมันออกมาในรูปแบบต่างๆเนาะ อย่าไปกดไว้นะคะ เพราะว่าสำหรับเปิ้ลเองมันเป็นปมเนาะ มันจะค่อยๆเป็นปมที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ รักนะ